เอ๊ะเหมือนพี่พูดไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าเปรียบเทียบไม่ได้เองไม่ดีกว่าป้ายแดงผมไม่เคยดีกว่าป้ายแดงนะครับแล้วล่าสุดนะมีพี่เซลล์คนหนึ่งจากป้ายแดงนะผมขายรถอยู่ที่โชว์รูมมือหนึ่งแต่ผมเข้าข้างคุณป๊อปครับทั้งราคาสภาพรถและการออกรถที่ถูกกว่าและง่ายกว่าถ้ามีโอกาสผมจะไปซื้อคุณป๊อปครับเซลล์มือหนึ่งเขามายืนยันเลยว่าคุณเป็นใครนะเนี่ยคนเราต่างคิดต่างอะไรได้แต่พี่ต้อง open พอผมพูดออกไปพี่มีความคิดผมก็ตอบโต้กลับพอผมตอบโต้กลับพี่ไม่ happy งั้นไปคุยคนเดียวเถอะอย่ามาคุยด้วยกันเลยปิดโลกครับปิดโลกอย่าเปิดโลกผมสินค้าทางเลือกพี่ถ้าป้ายแดงดีกว่าพี่เอาเงินอยู่กับพี่คือผมไม่ได้บอกว่าสภาพผมดีกว่ามันเป็นไปไม่ได้พี่รถมันมีการใช้งานมาแล้วยังไงมันก็ต้องต่างจากป้ายแดงอ่ะมันต้องต่างกว่าอยู่แล้วที่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมพี่ผมดีกว่าในบางเรื่องออกรถง่ายกว่าใช้เงินน้อยกว่าบางคันผมใช้เงินออกรถสิบบาทนะไม่มีจ่ายเพิ่มนะขอแค่เครดิตดีอาชีพอะไรก็ได้ออกง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำด้วยผมจะทำเป็นคลิปสุดท้ายละถ้าพี่แบบคอมเมนต์แบบปิดโลกมาพี่ต้องใจกว้างผมยังใจกว้างเลยข้อเสียของรถมือสองคืออะไรครับเหมือนที่บอกมันวิ่งมาแล้วพี่เฉพาะเต็นท์ผมแล้วกันไม่ไม่มันวิ่งแล้วแต่สภาพโอ้โหพี่บางคันรถปียี่สิบสี่ สามเดือนอย่างเงี้ยโอ้ถ้าโหดสุดของผมนะรถยังไม่ถึงเดือนไม่ยังไม่ถึงพันวิ่งหลักร้อยผมก็มีขายแล้วมันจะเปรียบเทียบกับป้ายแดงไปได้ไงพี่ดูออกยังไงคือมันเก่งไหนอีผัว ถ้าพี่ไม่แบบไม่ไปดูเลขไมล์ไม่ไปดูเลขคัสซีพี่จะจำคันนั้นได้เหรออันนั้นมันไม่ใช่รถพี่พี่ขอดูเอกสารได้เหรอถ้าสมมติมันจอดคู่กันอยู่ตรงไฟแดงเงี้ยพี่รู้เหรอมือหนึ่งมือสองดูไงมามาโชว์ผมหน่อยไปเข้าใจด้วยแล้วเหมือนที่บอกข้อดีผมก็มีข้อเสียผมก็มีนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้ารับได้ไหมเราคือสินค้าทางเลือกเข้าใจป่ะพี่ถูกใจพี่ก็ซื้อไม่ถูกใจผมก็เข้าใจผมก็จะทำทุกอย่างให้พี่ถูกใจให้ได้เพราะผมอยากขายพี่ฮะ รักนะเปิดโลกบ้าง